มันแพงไม่ใช่เรื่องถ่ายเนี่ย
ให้พะเยาด้วย ป้าด
นี่คือเห็ดที่ได้
เออแน่นอนค่ะ
อือหือ
พากันไปเก็บวันนี้แย่งกันเกือบตาย
โอ้ยหนาวชิบหายเลยไปเถอะ
หนาวที่ไหนเล่า ป้าดตัว มึงเจ็ดเลย
ดาวพลูโตมันสะออน ป้าดโถ
ป้าดมึงได้ยินเสียงบ่คะผู้ใดก็ได้
อ่าเดี๋ยวเขาหาหาว่าของเราไม่ทันสมัย
ช่วยไม่ได้เด้อคุณ
มันถ่ายตรงไหนวะ
นี่ มันไปท่าอยู่ไสกันวะติ
ต้องดูใกล้ๆ
แหมมือเน็ตอันเนี้ยหลบไปหน่อย
อันนี้ของเฮาเด้อนี่เบ้
จะชี้ออกมาทำไม
ยสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอาผ้าพันคอนะคะใส่
จะขี่ซ้ำใดเนาะมา
<laughs> ไม่มี เออ ไม่มีที่ใส่
เออหาไม่ได้อีกแล้วนะผ้าพันคอรุ่นเนี้ย
ไม่ได้เลยนะ
<laughs>
ไม่ได้เลยนะอันนี้มาสี
นี่คุณคุณนายอุไรปากแหลม พี่ยาว
อันนี้พุงทั้งหลายแหละ อันนี้พุงโต
ค่ะ
วันนี้บาดเจ็บ
นี่คือบรรยากาศ โดยรอบ
อ๋อมันจะไอ้มาจะลงสารคดีแล้ววันนี้ ชีวิตในป่าเห็ด
ชีวิตในป่าเห็ด
อุ๊ย นี่คุณนายอุไรปากแหลมอีกแล้ว
ท่านี้ไม่แหลมนะมาก ไม่รู้อะไร
ปากบานเลยเหนื่อยจัด
นี่คือภูโต
เอาน้ำค่ะ
มาเร็วเขาไปตาย
มีอีกขวดนะคะ
แค่นี้ละค่ะ
มีหรือเปล่า